สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งต้นอ้มเด้อจ้า ต้นเนียมหอมจ้ะ นี่จ้ะ มันเป็นตาแยกออกแล้วจ้าพี่น้อง ก็เลยสิพามาแยกออกจ้ะ มีฮากออกมานำแล้วจ้ะ นี่จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังเขียวจ้ะ เพิ่นมักแดดรำไรเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ก็เลยว่าอยากได้หลายต้นเด้อจ้ะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดวิธีโน้มกิ่งจ้ะมื้อนี้ อันนี้เฮาก็ใส่กระถางเนาะจ้ะ เพื่อสิบ่ได้เปลี่ยนจากถุงมาใส่กระถางอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาสิใส่กระถางเลยจ้ะ เอามาตั้งเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งจั่งซี้เลยจ้ะ เฮาใส่วิธีโน้มกิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้จ้ะ อันนี้มันมีฮากอยู่หน่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มออกฮากแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ ฮากมันจ้ะ มาเฮ็ดนำกันเลยจ้า เฮ็ดให้มันเป็นหลุมแด่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง โน้มมันลงไปเลยจ้ะ จ้ะ คันมันบ่อยู่ เฮาใส่ไม้เด้อจ้ะ คีบไว้จ้ะ เสียบมันลงไปจ้ะ จ้ะ แล้วก็เอาดินโรยลงไปอีกรอบหนึ่งจ้ะ จ้ะ นี่แหละจ้ะ สิได้ลักษณะนี้จ้ะ อยู่ในกระถางจ้ะ หดน้ำจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ต้นเนียมหอมนี่จ้ะ หรือว่าต้นอ้มนะจ้ะ เพิ่นมักแดดรำไรเด้อจ้ะ หดน้ำซุมื้อเด้อจ้ะ เดี๋ยวอีก 15 มื้อมาเบิ่งผลกันจ้ะ อีก 15 มื้อเฮาสิมาตัดตรงนี้ออกเด้อจ้ะ ตัดตรงนี้ออกจ้ะ แล้วเฮาก็สิได้ต้นเนียมหอมมาเพิ่มอีกต้นหนึ่งจ้า ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า วิธีง่ายๆ จ้ะ ขยายพันธุ์จ้ะ ส่วนอันสามถุงนี้สิเฮ็ดวิธีการปักชำยอดเด้อจ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้า ปักชำยอดต้นเนียมจ้ะ อ้มหอมจ้ะ นี่จ้ะ สิเอายอดมันมาปักชำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดเลยจ้ะ อันนี้มีสองยอดก็สิได้สองต้นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เลือกเอายอดที่มันเป็นตาเอามาชำจ้ะ ที่มันมีฮากแหน่จ้ะ มันสิได้บ่ตายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีฮากอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ ออกมาแล้วจ้ะ จ้ะ ฮากมันออกมาแล้วจ้ะ ได้ยอดเนียมหอมมาแล้วเด้อจ้า เฮากะตัดออกเลยจ้ะ เหลือจั่งซี้จ้ะพี่น้อง อันนี้กะตัดแบ่งครึ่งเลยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสองกิ่งจ้ะ มีฮากทั้งสองจ้ะ ซ่อมออกจ้ะพี่น้อง ให้เหลือแต่ยอดมันจ้ะ แบบนี้จ้ะ เตรียมดินไว้แล้วก็หดน้ำเด้อจ้ะ หดน้ำแล้วแล้วก็เอาไม้จิ้มลงไปจ้าพี่น้อง เจาะรูจ้ะ เจาะให้มันเป็นรูจ้ะ แล้วเราก็เอาเสียบลงไปเลยจ้า จ้ะ ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองก็เสียบลง เอาลงไปที่เราเจาะรูหั่นละจ้ะพี่น้อง จ้ะ ยอดที่สามจ้ะ แล้วละจ้า หดน้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะ เฮาก็หมั่นหดน้ำซุมื้อเด้อจ้า เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้าว่ามันติดบ่จ้า สำหรับใบที่ว่าเฮาตัดออกเนาะจ้ะ จากยอดที่เฮาเอาไปปักชำเนาะจ้ะ เฮาไปล้างให้แห้งแล้วเฮาก็ ใบมันแห้งแล้วเฮาเอาไปใส่กระเป๋าเงินนะจ๊ะ มันสิให้ความหอมจ้ะ อยู่ในกระเป๋าเงินเฮาจ้ะ หรือว่าเอาไปใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่อิหยังก็ได้จ้ะ มันจะให้ความหอมจ้ะ สำหรับคลิปนี้ จั่งซี้กะแซ่บ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จั่งซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า